ในโอกาสนี้ กับผมและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามขอต้อนรับและขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาติดตามผลการดำเนินงานของโครงการแก้มลิงทุ่งหินในวันนี้ และในลำดับต่อไปกับผมขออนุญาตนำเสนอ ผลการดำเนินงานของโครงการในรูปแบบของวิดีทัศน์ตามลำดับต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ
ก็โครงการแก้มลิงทุ่งหินก็เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับที่ทางรัฐบาลได้ เข้ามาดำเนินการในพื้นที่สมุทรสงครามเนื่องจากเห็นว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ ที่จะสามารถใช้เป็น พื้นที่แก้มลิง นะกักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากนะน้ำที่มาจากทางคลองชลประทานของทางจากเขื่อนขนาดใหญ่ที่กาญจนบุรีเนี่ย ส่งมาที่เพชรบุรีสามารถที่จะดึงน้ำเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในแก้มลิงตรงตรงนี้ได้สำหรับใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเราต้องการแหล่งผลิตน้ำประปา นะแล้วก็ต้องการที่จะเป็น สถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดท่องเที่ยวของจังหวัดได้นะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำเนี่ยมันตั้งอยู่ ในเส้นทางของถนนริเวล่านะครับด้านหนึ่งเป็นถนนพระรามสองอีกด้านหนึ่งเป็นริเวล่า นะคนที่มุ่งหน้าลงสู่ใต้เนี่ยสามารถที่จะแวะเข้ามาในในบริเวณนี้เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการประมงเพราะฉะนั้นโครงการแก้มลิงทุ่งหินตรงนี้ทำขึ้นมาเนี่ยจะได้ประโยชน์หลายอย่างมากนะพื้นที่ตรงนี้ สองพันหกร้อย ไร่ก็ตอนนี้มีความคืบหน้าเฉพาะในเรื่องของการขุดอ่างเก็บน้ำก็น่าจะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ได้รับงบประมาณต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หกห้า หกหก หกเจ็ด นะครับแล้วก็เฟสต่อไปที่เราจะของบประมาณเพิ่มเติมมาในปี หกแปด ถ้าได้งบประมาณมาถึงปี หกแปด เนี่ยการขุดลอกอ่างเก็บน้ำตรงนี้ก็น่าจะน่าจะครบในส่วนที่ได้วางแผนไว้ แต่ว่าหลังจากที่มีการ ขุดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนต่อไปก็คือการที่เราจะต้องมาปรับภูมิทัศน์โดยรอบไม่ว่าจะเป็นถนนโดยรอบอ่างเก็บน้ำซึ่งยาวประมาณ สิบสอง กิโล นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงกลางที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองได้มาออกแบบไว้ว่าจุดตรงกลางเนี่ยเราต้องการที่จะให้เป็นสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมอะไรต่างๆที่มาตามหลังก็เป็นเรื่องของการจัดตลาดเรื่องของการจัดพิพิธภัณฑ์เรื่องของการจัดสถานที่ให้มีการรองรับนักท่องเที่ยวในการเข้ามาใช้สถานที่ตรงนี้ได้ก็อันนี้จะเป็นเฟสต่อไปซึ่งจะได้รับการงบประมาณ อันนี้ก็รัฐบาลก็ คงจะได้มีการพิจารณาว่าจะสนับสนุนงบประมาณมาเป็นวงรอบอย่างไรต่อไปนะครับถ้าโครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปก็จะเป็นผลดีกับชาวจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ชาวจังหวัดเพชรบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเขาย้อยหรือบ้านแหลมนะเหมือนของสงครามเราได้รับประโยชน์เต็มๆทุกอำเภออยู่แล้วเพราะว่า ถ้าน้ำที่ลงมาเนี่ยเก็บน้ำนี่สามารถไปผลิตน้ำประปาได้เนี่ย สามารถดูแลพี่น้องประชาชนสงครามได้ทั้งจังหวัดเลยซึ่งตอนนี้เราเรามีปัญหาเหมือนกันเรื่องเรื่องน้ำประปาเพราะว่าเราต้องขอซื้อจากราชบุรีก่อนสนับสนุนจากเพชรบุรีลงไปไปช่วย นะครับ ก็อันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณรัฐบาลด้วยนะครับที่มาสนับสนุนโครงการนี้ให้กับจังหวัดสมุทรสงครามครับ ระยะเวลาเฉพาะในเรื่องของน้ำเนี่ยนะฮะเรื่องของการขุดลอกน้ำเนี่ยก็คงจะประมาณปีหก สองพันประมาณสองพันหกแปดหรือหกเก้าเนี่ยน่าจะเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นไปก็จะเป็นเรื่องของการเปิดทัศน์ซึ่งซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับเพราะว่า ดูจากประมาณการค่าใช้จ่ายเรื่องของพื้นที่ต่างๆแล้วก็จะใช้งบประมาณสูงมาก ก็คงจะได้รับเป็นเป็นระยะเป็นวงรอบไปนะครับก็คงจะ หลังจากปี แปดหกเก้าเจ็ดศูนย์ไปก็คงจะทราบว่าเราจะรับงบประมาณเท่าไหร่มามาเติมให้เต็มมาเติมให้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบที่จะเป็นสถานที่รองรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาได้ พอสมควร
จากนี้เนี่ยท่านสราวุธสากลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติให้ทางคณะอาจารย์ทางเจ้าหน้าที่น้องๆนักศึกษานะครับที่มาดูแลนะครับ